สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์มาตลาด มาซื้อของเพื่อที่จะไปเลี้ยงพ่อนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก็ อันนี้มาตลาดซื้อของไปเลี้ยงพ่อนะคะ
မိမိနှာခေါင်းပါးစပ်နှင့်
ก็ช่วงนี้อากาศหนาวๆเนาะ
မျက်လုံး တို့ကို ကိုင်တွယ် ခြင်းမှ
อากาศ 9 องศา 10 องศาก็ต้องทำของแบบอุ่นๆอร่อยๆกินนะคะก็
လုံး ဝလုံးဝ ရှောင် ကြဉ်ပါ။ 9 ရုတ်တရက် နှာ ချေခြင်း ချောင်းဆိုးခြင်းရှိသည့်အခါတိုင်း
จัด
ပါးစပ်နှင့်နှာခေါင်းကိုတခြားသောတစ် ရှူး
เนี่ยซื้อของครบแล้ว
သို့မဟုတ် တံတောင် ကွေးဖြင့်
ซื้อของครบแล้วเดี๋ยวก็จะไปทำกินนะคะ
လုံခြုံအောင် ဖုံးအုပ် ပါ။
ก็เดี๋ยวมาดูกันน้องทิพย์จะทำอะไรเลี้ยงพ่อนะคะ
အသုံးပြု ပြီး တစ်ရှူးကို အဖုံး ပါသည့် အမှိုက်ပုံး ထဲသို့
ก็
စနစ်တကျ စွန့်ပစ်ပါ။
พ่อคนเดียวเนาะ อยากจะเลี้ยงให้
ပြီးတွင် လက်ကိုစနစ်တကျ ဆေးကြော ပါ။
เยอะๆนะคะตอนนี้
10ဈေးမှထွက်ရာမှအိမ်ပြန်ရောက်သောအခါကကြီးဈေးမှအိမ်သို့ပြန်လည်ရောက်ရှိသည့်အခါတိုင်း
คือคนเยอะมากวันนี้คนเยอะจริงๆนะคะ
ဆပ်ပြာ နှင့် ရေကို အသုံးပြု၍လက်ကို
สวัสดีค่ะ หลังจากไปจ่ายตลาดมาใช่ไหมคะ จะมาทำของกินเลี้ยงพ่อนะคะ พี่ๆทุกคน ก็ คือแบบนี้นะคะ คือ ช่วงนี้อากาศมันหนาวมาก ก็เลยคิดถึงหมูกระทะมาเลย ก็เลยแบบว่าไปทำหมูกระทะเลี้ยงพ่อนะคะ คือ พ่อก็ไม่ได้กินของอร่อยๆมานานมากแล้วเนาะ น้องทิพย์ก็เลยจะทำหมูกระทะเลี้ยงพ่อนะคะ เราสองคนเองนะคะ <laughs> ทำเลี้ยงพ่อนะคะ ในบ้านน้องทิพย์นะคะ คือ ก็เนื่องในโอกาสรับปีใหม่ด้วยนะคะ รับปีใหม่เลี้ยงพ่อด้วยนะคะ คริสต์มาสด้วยนะคะ ก็เลยแบบทำอาหารของอร่อยๆเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงพ่อ เลี้ยงคนในครอบครัว นะคะ ก็เลยแบบเมื่อวันนี้ก็เลยแบบ มา จัดเมนู ให้คุณพ่อเลย จัดเมนู พ่อของน้องทิพย์นะคะ คือเป็นคนแบบ สบายสบายสบาย เป็นคนสบายสบายมากเลย คือแบบ ไม่ค่อยเรื่องมากอะ อะไรก็กิน ทำอะไรก็กินแบบเนี้ยคุณพ่อเป็นคนไม่ค่อยเรื่องมาก ไม่ค่อยแบบว่าอันนี้ไม่อร่อย อันนี้ไม่เอาไม่กิน แล้วแต่น้องทิพย์จะทำเล้งนะคะ นั่นแหละ อากาศหนาวด้วยนั่นแหละ น้องทิพย์ก็เลยอยากจะมาทำของอร่อยๆให้พ่อกินนะคะ ก็หมูกระทะนี่นะคะ วันก่อนน้องทิพย์ได้ไปซื้อหมู ซื้อหม้อ ซื้อนี้มาไว้แล้วไง ก็เลยไม่ต้องไปยืมคนอื่นเขาเลย จัดเลยเมนูนี้ ให้พ่อกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ ก็ครอบครัวน้องทิพย์ก็ พี่ชาย2คนก็อยู่เมืองไทย น้องชายก็อยู่เมืองไทยหมดเลยนะคะ ก็เลย มีกันแค่2คนพ่อแล้วก็ หลานอีกคนนึงนะคะ ก็เลยเป็นมีคนแบบไม่ค่อยเยอะนะคะมีคนแบบไม่ค่อยเยอะนะคะพี่ๆทุกคน ได้เห็นกันแค่นี้เองนะคะ ไม่เหมือนครอบครัวคนอื่นเขาเนาะ มีคนแบบพ่อแม่ลูกพี่น้อง โอ้โห เยอะมากแบบอบอุ่นแบบแสนอบอุ่นมากเลย แต่นี่เราแค่มีกัน2คนกินอะไรก็2คนแบบเนี้ย ก็มีความสุขอยู่นะ มีความสุขที่ได้อยู่กับพ่อแบบนี้เนาะ กับพ่อกับหลาน นั่นแหละ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ขอซอยเนื้อก่อนนะคะ ซอยเนื้อจัดเต็มของ เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะร่วมกันนะคะ พี่ๆทุกคนวันนี้ก็ มา ติดตาม พวกเราพ่อหลานน้องทิพย์ กินหมูกระทะกันนะคะวันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจัดเดี๋ยวขอซอยหมูหั่นหมูก่อน น้องทิพย์จัดให้พ่อเต็มที่เลย โอเคค่ะ พี่ๆทุกคน ขั้นตอนนี้น้องทิพย์จะมาหมักหมูนะคะ ก็มาดูวิธีน้องทิพย์หมักหมูกันเลยนะคะ อันนี้หมักหมูน้องทิพย์จะใส่
อันนี้อะไรนะ เขาเรียกว่าพริกไทยใส่พริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่รสดีด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้ด้วย ผงชูรสนะคะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำมันหอยน้ำมันหอยนี่เป็นแรงมากเลยนะต้องใส่ ทีนี้ก็คนแล้วก็หมักไว้นะคะ ประมาณนี้ หมูกระทะอร่อยอร่อยค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะว่าเอามือเราหั่นหมูหั่นอะไรเราก็ใช้มือแล้วนะใช้มือคนคนคนแล้วก็หมักไว้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมผักเต็มผักเต็มเตาเต็มนู่นเต็มนี่กินได้เลยค่ะทุกคน มาอร่อยกับเราด้วยนะ
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนนี่น้องทิพย์ก็เก็บผักไปจะไปกินหมูกระทะน้องทิพย์ชอบกินผักเยอะน้องทิพย์ก็ได้มาเก็บผักกันไปเยอะๆนะคะดู ก็ได้มาเห็นพระอาทิตย์ตกนิดนึงนะคะสวยงามมาก ถ้า ช่วงเวลาเครียดๆนะคะน้องทิพย์ก็ ชอบที่จะมานั่งแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกนะคะแล้วก็ อารมณ์มันจะเป็นอีกแบบนึงอะไรประมาณนี้เลย ก็ บรรยากาศน้องทิพย์ อากาศเย็นด้วยแล้วก็พระอาทิตย์ตกไปด้วยแบบนี้มันสวยงามมากแล้วก็โหดีมากเลยนะคะพี่ๆทุกคน โอเคค่ะน้องทิพย์จะไปทำหมูกระทะกินแล้วนะคะเดี๋ยวไปรอติดตามกินหมูกระทะอร่อยๆกับ น้องทิพย์พ่อแล้วก็หลานนะคะ3คนเรานะคะไปค่ะ นี่โอเคนะคะพี่ๆทุกคนตอนนี้ก็เตรียมผักเตรียมของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมจะกินแล้วนะคะเดี๋ยวให้พ่อมานั่งกินก่อน วันนี้เรา2คนเองนะคะหลานหลับอยู่นะคะ ไม่ค่อยกินไม่ต้องรีบร้อน อันนี้จะต้มให้หลาน ให้หลานจ้ะ
ใช่ ใช่
กินผักกินผัก
แม่หนูผิวถังนะคือเชี่ยมันมันหมดคือเชี่ยมันจะ
เป็นโอดนะเป็นหมูเห็ดอยู่ อย่าอดร้าย มากินหมูกระทะแล้วก็ผักร่วมกันนะคะพี่ๆทุกคน อร่อย ตกไปด้วย อืม อร่อย เอาน้ำจิ้มแข็งตัวแล้วเนาะ
อืม
เอาน้ำจิ้มแข็งตัวแล้วเนาะ
อืม ไปเลย